พี่พี่อ่าพี่หยิ่นสามารถบอกได้ว่า ไม่ไปครับก็ได้อ่า
โอเค ประมาณนั้นนะคะ
อ่ะ สมมติคำแรกอ่ะพี่น้ำตาเป็นผู้โดยสารคนแรก
ค่ะ
อ่ะคำแรกค่ะ
คำแรกนะคะ
ค่ะไปเลยค่ะ
ต้องแบบไปไหนครับ
ไปไหนครับ
ไปไหนครับ
อ่าไป
energy กว่านี้ค่ะ energy กว่านี้ค่ะ
อ่าไปอ่าสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
เออ
อ่าประจำจังหวัดกรุงเทพ
เออ
ครับผม
ค่ะ
สยามนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเป็นอ่าอารามค่ะอาราม
อารามอาราม
วัดพระแก้ว
วัด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยถ้าถูกแล้วก็ลงมาให้คนอื่นได้โดยสารบ้างนะคะพี่หยิ่นก็ต้อง energy แบบเร่งเวลาเพราะต้องไปส่งรถแล้วอ่าอะไรอย่างนี้นะคะเวลาในช่วงเล่นเกมตอนนี้ทั้งหมดสองนาทีกับน้องๆสี่คนถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ได้ให้บอกพี่หยิ่นว่าไม่ไปแล้วค่ะแล้วก็เดินลงนะคะโอเครถแท็กซี่มาจอดแล้วจ้าเข้าเกียร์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 หมุนหมุนหมุน
ค่ะ
อ่าอะไรติดคอครับ
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะอ่ะโอเค
โอเคโอเค
นะคะถ้าพร้อมแล้วเวลาจะเริ่มในห้าสี่สามสองหนึ่งไปค่ะ
สาม ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
ค่ะไปไหนคะ
ไปไหนครับออกครับไป
ยัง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 
โอเค
ไปไหนคะ
ไปไหนฮะ
ไปไหมคะ
อ่าเอาแล้วไป
ไปไหมคะไปไหมคะไม่ไปค่ะลงมาค่ะเอากระเป๋าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค อ่าไปไหนครับ
ไปที่เป็นภูเขา
ภูเขาเออภูเขา
ก็ภูเขาไงครับ
เออเออเออ
แล้วก็เอาปากกาจิ้มอะค่ะแค่แบบจิ้มนิดเดียว
จิ้มนิดเดียวจิ้มนิดเดียวอะไรคะ
จุดภูเขา
จุด
ไม่ไม่อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งค่ะ
เออ
จุดขีด
ไม่ไม่ขีด
ไม่ขีดด้วย
เออ ไปไหมคะแท็กซี่ไปไหมคะ
อ่าไม่ไปแล้วกัน
ไม่ไปค่ะ
โอเคไม่ไปค่ะเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนค่ะไปค่ะ
โอเคโอเคโอเค
หอหอที่สูงสูงค่ะ
อ่า อ่า
อยู่ปารีสหอสูงสูง
อุ้ยไปไกลอยู่นะฮะ
เออ
อ๋อไอเฟลครับ
ถูกค่ะถูกค่ะไปค่ะคนต่อไปค่ะ
โอเค คนต่อไปค่ะเออเจอ
เปิดเลยค่ะขึ้นเลยค่ะแท็กซี่มาค่ะ
ไปไหนครับอ้าวครับผมไปไหนฮะ
ไปไหมคะ
ไปไหมครับ
ไม่ไปค่ะ
โอเค
เดี๋ยว
ได้เงินมาน้องมือนี่
ไปไปไหนครับฮัลโหลไปไหนครับ
โอเค
ไปไหนคะ
เป็นห้างค่ะ
เออเป็นห้างค่ะ
โอ้ครับผมเซ็นทรัลครับ
เป็นห้าง
ยาแก้ปวดหัวค่ะ
ยาพารา
มา
พาราพารากอน
พาราถูกต้องค่ะลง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 เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะ
อ่ะค่ะ
เออ
ไปไหนครับท่าน
ไปเป็นภาคเหนือค่ะ เป็นจังหวัดที่แบบว่ายอดฮิตในการไปเที่ยว
เชียงใหม่ครับ
ถูกต้องค่ะโอเคไปค่ะ
อ่า
อยู่อยู่ใกล้ๆชลบุรีค่ะ
อืม
พัท
มีคนเดียวเอง
พัทยา
ถูกค่ะ
ครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาให้เพื่อน เออเออ
ไปไหนคะ บ้านพี่เอาเอาแมสลงได้เอาแมสลงได้
บ้าน
เออ
อะไรนะ
บ้านพี่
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 บ้านพี่ พี่วอ
โอเคค่ะ
ครับผมไปไหนครับท่าน
สถานที่ที่วอเรียนค่ะ
โอ้โหมขออะไรครับ
อ่ะถูกต้องค่ะถูกต้อง
ต้องค่ะไปคนต่อไปค่ะ
สถานที่ที่พี่เบสเรียนค่ะ
พี่เบนซ์มสวอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้องเอาโอเคคำต่อไปค่ะ
อ่ะ ค่ะ
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาที
นายกอยู่ประชุมกันที่นั่นนะคะ
โหหนักเลยไม่ไปครับ ไม่ไปครับ
อ่ะคนต่อไปค่ะ
ใจเย็นๆแท็กซี่ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆ
แท็กซี่ค่ะใจเย็น ใจเย็นนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ผู้โดยสารเลยใจเย็น
ขอโทษที
โอเคค่ะ
ๆเอาคำต่อไปค่ะ
เราเล่นนะเมื่อกี้เราเล่นนะ ไปไหนครับ เอาไม่ไป
ไม่ไปเลยไม่ไปเลย อ่ะ
นะคะ
ไปไหนครับ
ไปไหนคะ
เป็นชื่อลาบค่ะ
ชื่อลาบโอ้โห
เป็นที่ราบ
ที่ลาบ คำด้านไหน
ลาบหมูแล้วครับ
ลาบหมู
ลาบ
เป็นชื่อจังหวัด
เวลาใกล้หมดแล้วค่ะเวลาใกล้หมดแล้ว
ลาบ ลาบบุรีไม่ใช่ไม่มี ลาบ ยโสธร
ค่ะ
จังหวัดที่เราอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
อ่าเราอยู่จังหวัดอะไรวะ อ๋อเราอยู่ชลบุรีครับผม
ถูกต้องค่ะ
นครราชสีมาค่ะ
อ้าว
เอา
ไป
โคราช อย่างนี้เลยเหรอครับ
อ่ะ ถูกต้องก็ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะ
ไปค่ะไปค่ะใกล้หมดเวลาแล้วค่ะเร็วค่ะ
ไปกับพี่เถอะนะ
ไปกับผม
สรุปไปไหมคะ สรุปไปไหมไม่ไปเฉยเลย ไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไปไหนครับ
ห้าง
ห้างครับ
ห้าค่ะผู้โดยสารดูง่วง
ค่ะ ผู้บริการผู้โดยสารยังไม่ตื่นใช่ไหม
ห้างไหนครับ
ห้างไหนคะ
เอาละ
เอาแล้ว
เซ็นทรัล
แต่ท่านเอาถูกต้อง
อ่า
ไปได้ยินเก่งมาก
ไปไหนครับ
บ้านบ้านลุงน้องชมพู่อะค่ะ ที่ตอนนี้กำลังดังๆ
โอ้ยหนักเลย รู้อยู่นะครับแต่ว่าที่ไหนวะเนี่ย
แฟนป้าแตนค่ะแฟนป้าแตน
เออ นั่นแหละครับลุงพลเลยครับไปบ้านลุงพลเลย
อ่ะ
สถานีตำรวจครับ
เอา
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เออถูกต้องค่ะไป
ถูกต้อง
ถ้าเราเจ็บป่วยเราจะต้องไปที่ไหนคะ
ไปโรงพยาบาลครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ผีผีเสื้อสมุทรอยู่ค่ะ
ผีเสื้อสมุทรอยู่อ่า
เป็นเกาะเป็นเกาะ
อ๋อเกาะแก้วพิสดารนะครับ
ถูก
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ ไปอีกไหมคะรอบนี้
ไปอีกไหมคะ ไปไหม
ไม่ให้ลงรถเลยครับไป
ไม่
ใช่สิ พี่ไปแล้วประตูแล้วนะคะอ๋อลืมอ๋อลืมโอเค โอเค
ไปไหมคะไปไหม
ไปครับ
ไปไหม
ไม่ไปอีก
ที่เยอะๆค่ะ
เก้าอี้เยอะๆนี่
มีจอใหญ่ๆ
นี่เหรอ
มีจอใหญ่
จอใหญ่
โอ้
ๆ มีตั๋ว
ๆมี
โรงหนัง ครับผม
โอเคถูกต้องค่ะ เหลือเวลายี่สิบวินาทีค่ะ
เป็นสถานที่สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่เพชรบูรณ์ค่ะ
เขาค้อป่ะครับ
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน สิบ
อ่าภูทับเบิกครับ
เก้า แปดเจ็ด
หกห้า
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะ
สี่สามสองหนึ่งหมด
เออ
ให้ให้
สรุปแล้ววันนี้